สูตรหมักผมเติมความชุ่มชื้น เพิ่มความเงา และมีน้ำหนักให้กับเส้นผม นะคะ วันนี้กิกกี้มาเจอกับกิกกี้อีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ KKD กีกี้เดฟ นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหมักผมด้วยสูตรธรรมชาติเงางามนะคะ เพิ่มความมีน้ำหนักให้กับเส้นผมเราด้วยค่ะ บำรุงหนังศีรษะไปในตัวค่ะ เราก็นำครีมหมักผมหรือว่าสูตรหมักผมธรรมชาติของเราชโลมตั้งแต่ต้นจนปลายผมนะคะ ในนี้ก็จะมีส่วนผสมของกล้วยนะคะทุกคน กล้วยมีประโยชน์ มีกรดโฟลิกที่ช่วยทำให้ผมเงางาม คงความชุ่มชื้นให้ผมได้ดีนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งช่วยเติมความชุ่มชื้นให้เส้นผมมีสารต้านแบคทีเรียจากธรรมชาติ ช่วยทำให้หนังศีรษะรูขุมขนแข็งแรง ลดอาการผมร่วง ลดการติดเชื้อ ดูแลเนื้อเยื่อบนหนังศีรษะ ลดการเกิดรังแคด้วยค่ะ เราก็หมักตั้งแต่โคนจนปลายเลยนะคะ เน้นปลายหน่อยนะคะ เพราะว่าปลายเราอาจจะ อาจจะแห้งกว่าโคนนั่นเองค่ะ หลายคนปลายผมอาจจะแตก นะคะ แตกปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บำรุงปลาย เน้นปลายหน่อยนะคะ มาดูส่วนผสมตัวต่อไปค่ะ ในนี้จะมีน้ำมันมะกอกด้วยนะคะ น้ำมันมะกอกช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ มีวิตามินอ e, ีและสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้เส้นผมมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกก็น้ำมันมะพร้าวก็ดีเหมือนกันค่ะ สรรพคุณก็ใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนกิกกี้จะเติมน้ำมะนาวลงไปในสูตรหมักผมนี้ด้วยนะคะ น้ำมะนาวช่วยลดความมันบนหนังศีรษะเพิ่มความเงางามของเส้นผมแบบธรรมชาติด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ชโลมบนหนังศีรษะและเส้นผมไปจนทั่วจนเปียก เปียกหมดแล้วนะคะ ก็คลุมด้วย หมวกคลุมผมหรือพลาสติกแรปอาหารแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ไอร้อนของหนังศีรษะในตัวเรานะคะ เข้ามาเป็น เครื่องหมักผม เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อบไอน้ำแบบธรรมชาติค่ะ ก็หมักไว้แบบนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆ ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือมาล้างสระออกด้วยแชมพูปกติเลยนะคะ ถ้าใครไม่สระด้วยแชมพูก็ล้างนานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความมันแล้วก็กล้วยจะออกไม่หมดนะคะ ขั้นตอนวิธีทำดูไปแล้วมาดูส่วนผสมกันนะคะ ก็มีกล้วยหอม น้ำผึ้ง น้ำมันมะกอกนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็ได้เหมือนกันดีเหมือนกันนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ กล้วยหอมทำไมต้องเลือกที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบว่ามันดำแล้วว่าจะเอาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เสียดายก็เลยเก็บมา ทำเป็นครีมหมักผมน้ำยาหมักผมหรือว่าสูตรบำรุงผมธรรมชาติดีกว่านะคะ ถ้ากินลงไปนี่คือเบาหวานถามหาแน่นอนค่ะ น้ำตาลขึ้นนะคะ กล้วยก็คือเลือกที่เป็นสุกงอมนะคะ ไม่ต้องถึงเปลือกดำเหมือนกิกกี้ก็ได้ค่ะ เผอิญซื้อมาเยอะนะคะ มันเหลือก็เลยต้องแบบนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ ยาต้านเชื้อแบคทีเรียแบบธรรมชาติเลยค่ะ น้ำผึ้งนี้ก็ดีต่อเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ ตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกก็รู้ดีอยู่แล้วเนาะ สรรพคุณเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ สรรพคุณก็อยู่ข้างต้นคลิปนะคะ ที่กีกี้เล่าให้ฟังก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ส่วนผสมก็ไปใส่เครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดนะคะ ถ้าปั่นไม่ละเอียดนะคะ อย่าลืมว่ากล้วยมันมีใยนะคะ เดี๋ยวใยกล้วยจะไปติดเส้นผมแล้วแบบล้างออกยากแล้วมาหาว่ากิกกี้เธอพาฉันทำอะไรเนี่ย ไม่ได้นะคะ เตือนแล้วนะคะ ถ้าจะบดด้วยมือต้องบดให้ละเอียดจริงๆนะคะ บดขั้นที่แบบว่าให้เด็กทารกกินนะคะ ทุกคนที่แบบเห็นไหมคะ พ่อแม่เอาเอากล้วยมาป้อนเด็ก แต่ว่าคือไม่มีใยกล้วยเลยก็ขูดเอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำ